Jung Saem Mool Artist Palette นั่นเองนะ อ่ะถ้าสมมุติว่าจะต้องให้เลือกสักหนึ่ง palette ของคอลเลกชันนี้คุณการเลือกอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป่านนะคะ วันนี้ป่านกับการก็มาเปิดถุงของเล่นใหม่
ใช่ของเล่นใหม่กรุบกริบนะคะ ที่เพิ่ง launch มาไม่นานนี้เองเนาะ
อืมปลายเดือนมิถุนามั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ นั่นก็คือ Jung Saem Mool Artist Palette นั่นเองนะคะ
palette ใหม่จากป้าจองนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆที่เราจะมารีวิววันนี้เราได้มาไม่ครบนะขาดไปตลับหนึ่ง
ซึ่งตอนแรกอ่ะ ฉันเป็นคนแชร์ไปให้คุณป่านแล้วคุณป่านเขาบอกให้หยุด แต่คืออยู่ดีเขาก็ไปซื้อ แล้วเขาซื้อเขาซื้อครบงงมาก
เรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน
อันแรกเลยที่เขาออกมาจริงๆ มันคือ palette เอ่อ eyeshadow สิ่งแรกที่เขาออกมาเนาะมี
อืม
สาม สี สาม รุ่นนะคะ
อ่ะซึ่งในคอลเลกชันนี้นะคะ เขาก็จะมีทั้ง highlight contour แล้วก็อายแชโดว์
eyeshadow เอาอย่างนี้แล้วกันยอดฮิตตอนเนี้ยที่แบบมันมันแบบ
อืมอืม
ขายดีมากที่น้ำเทท่าคือ palette eyeshadow นะคะ
โอเค ซึ่งป่านอะได้มาสองสี การมีหนึ่งสีใช่ปะ
ใช่แต่คือซึ่งเป็นสีซ้ำกันนะ อีก palette หนึ่งเราไม่มีเนาะ
อืม คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าป่านอ่ะไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วที่เคาน์เตอร์มีครบทั้งสาม palette นะ
ใช
แต่เรารู้สึกว่าเออ
่
palette นั้นอ่ะค่อนข้างจะแบบโทนสีใช้ยากนิดนึง เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมอะไรยังไงเนาะอ่ะป่านได้มานะคะสอง palette ก็คือมี Orange Brown กับ Red Brown ส่วนของการก็คือ
Orange Brown ค่ะ
อืมโดยที่ไอ Jung Saem Mool นะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อ palette eyeshadow เนี่ยเขาก็จะแถมตอนนี้ตอนนี้เขาก็จะแถมแปรงแต่งตามด้วยนะคะก็คือ
ตอนนี้นะ มีโปร ใช่ เนี่ยคือข้อดีซื้อจาก Official ของเขา หรือว่าแบบสาขาของเขา
อืม
แต่เนี่ยการของการอย่างเงี้ย
อืม
pre มาได้ราคาถูกกว่าจริงประมาณร้อยกว่าบาท แต่ก็จะไม่ได้แปรงเท่านั้นเอง
ของคุณการเท่าไหร่อ่ะ
ซื้อมา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็ถูกประมาณร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคโอเค ก็คือถ้าซื้อของ Official นะคะ palette หนึ่งอาจจะตกราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ใช่
ซึ่งมันก็จะมีส่วนลดใดๆอื่นๆอีกแหละ
แล้วแต่เนาะอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะมีโปรเมื่อไหร่บ้าง
อืมแล้วแต่ที่อืม
แต่ว่าหลักๆแหละตอนนี้ได้สิ่งนี้แถมมาแน่นอนก็คือเป็นแปรงเล็กๆของเขานะคะ
โอเคค่ะ เราจะมาพูดถึงความพิเศษของคอลเลกชันนี้กันก่อน ว่าเขาไม่ได้แบบเฮ้ยจับคู่สีมามั่วๆหรืออะไรนะ เขามีคอนเซ็ปต์ของเขานะคะ
ใช่เขาคิดมาแล้ว
อืม เราน่าจะสงสัยว่า เฮ้ย red brown orange brown yellow brown มันคือยังไง
อ่ะ
ก็คือว่าเขา
สภาพใช้จริง
<laughs> จริงคุณการใช้มาแล้ว แต่ป่านยังไม่เคยใช้เลยนะ
นี่เปิดมาเขาก็จะมีแบบใบสีมาให้ข้างบนนะคะ
อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีของโครงการโชว์สี อันนี้คือ orange brown อันนี้คือ
Orange brown
red brown นะคะแล้วก็อีก
red brown ค่ะ
palette หนึ่งนะคะคือ yellow brown
yellow brown
yellow brown จะเป็นสีโทนอมม่วงเลยทุกคน
ใช่เป็น lavender แบบ lavender lavender
ใช่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า แล้วมัน yellow ยังไง คือ palette เนี้ยเขา อิงสีตามสีตาทุกคน คือเราต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าเกาหลีอ่ะเขาอินเรื่อง personal color อินเรื่องสีของแบบโครงสร้าง
ใช่ สีของโครงสร้าง
ใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อสีตามแบบเหมือนโครงสร้างตาประมาณนั้นนะคะ
ใช่ เหมือนเขาแบบเหมือน feel ว่าซื้อ palette ไหนเหมาะกับสีตาประมาณไหน
อืม
แต่งอยากได้โทนแนวไหน
อืม
หรือว่าเราใส่คอนแทคเลนส์แนวไหน ควรซื้อสีตาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้น ทีนี้เราก็จะมารีวิวทีละตัวอันสีของการก่อนละกันป่านคิดว่าคนไทยอ่ะน่าจะแบบใช้ง่ายที่สุดเออ
น่าจะ love สุดนะ เออเพราะว่าง่ายสุดจริง
Orange Brown นะคะ ก็เขาอิงจากสีตาที่ค่อนข้างเป็นน้ำตาลกลางๆ
ใช่น้ำตาลกลางๆ
อืม
ก็คือสีตาคนไทยแหละทั่วไปอะไรประมาณนี้
เออ สีที่เขาให้มาก็จะมีทั้งสี matte สี shimmer แล้วก็สี
เมอร์แล้วก็
glitter
ใช่ มีชิมมี shimmer เบาๆ แล้วก็เป็น matte นะคะสามสี แล้วก็ shimmer หนึ่งสี แล้วก็มี glitter สองสี
อืม อืม ประมาณนั้น
จริงๆอะอันสีน้ำตาลก็ออกเป็น shimmer นิดนึงแหละ ไม่ได้เป็น glitter หรอก
ส่วนอันนี้ Red Brown Red Brown ก็เป็น palette ที่ขายดีมาก
ใช่ อันนี้บอกเลยว่าขายดีมาก เพราะตอนแรกกันก็อยากได้ palette นี้เหมือนกัน แต่หาซื้อไม่ได้นะคะ
เออ Red Brown จะค่อนข้างออกมาทางแบบชมพูอมแดงมากกว่า
อ่าใช่
ทำไมเขาถึงตั้งว่า Red Brown หรือเปล่า เพราะว่าเขาเหมาะกับคนที่มีสีตาค่อนข้างเป็นน้ำตาลเข้ม
อ่าน้ำตาลเข้ม
ไปจนถึงดำนะคะก็คือมีความ
เนี่ย
clear ของแบบของตานิดนึงอะถ้าถ้าภาษา
ใช่
personal color นะ เออ
คือสีมันแบบ clear clear คือแบบกระจ่างใสนะ
อืม clear ชัดอะลูกตาดำตาขาวขนตาชัดอะไรเงี้ยเนี่ยคือสี
เออ
clear เออประมาณนั้นนะคะ ก็เหมือนกันคือเนื้อเหมือนกันทุก palette ก็จะมี matte shimmer แล้วก็
glitter เบา
glitter เหมือนกันทุก palette นะคะ ส่วน Yellow Brown ก็จะเหมาะกับคนที่ขาว
ๆ ใช่ขาวจริง
มากๆแล้วก็สีตาสีลูกตาดำอ่ะค่อนข้างจะเป็นแบบตาเหลืองอ่ะค่อนข้างจะเป็นน้ำตาลอมเหลืองอะไรเงี้ยน้ำตาลอมเขียวอะแบบ
คือไปทาง light ๆอ่ะ
light ไปเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยตั้งชื่อ palette ว่าแบบ Yellow Brown ประมาณนั้น
ใช่
เราก็คร่าวๆประมาณนี้จากที่สอบถาม บี เอ มานะคะ โอเค
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ สีตาเขาบอกว่าเป็นสีตาแต่ยังไงก็ดูสีผิวเราด้วย <laughs> ก่อนจะซื้อนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่า
ดูสีผิวด้วย
เอ้ย ฉันใส่คอนแทคเลนส์สีอ่อนมากแต่ผิวสีแบบนี้ไปซื้อ yellow brown มันก็คิดนิดนึงเหมือนจะเหมือนคนโดนต่อยตาเนาะม่วงๆบนตาไม่ได้นะคะ
อ่ะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าแต่ละสีของ eyeshadow palette เนื้อเป็นยังไงแล้วก็เป็นสียังไงนะคะ
ใช่
วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งตาให้ดูกันเลยโดยที่ให้คุณการนะคะ จะแต่งตาให้ป่านวันนี้ป่านก็คือไม่ได้ทา eyeshadow อะไรมาเลยนะ
มาเราก็
ไปลองดูกันค่ะ
เราเริ่มจาก palette นี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะสำหรับ Orange Brown ข้างหนึ่งแล้วก็
เออ Orange Brown
Red Brown ข้างหนึ่ง
โอเค ให้คุณการเริ่มแต่งเลย คุณการไหนโชว์หน่อยสิ
อ่า palette นี้นะคะ
อ่ะ
Orange Brown นะคะคือ
เริ่มจากสีไหนดีอ่ะ
จริงๆก็คือสีหลักๆของเขาที่แบบเริ่มต้นในการใช้แบบทั่วตากันว่าน่าจะเป็นสีสองสีแรกก็คือสี
อืม
Cotton กับสี Peaches นะคะ
โอเค
เป็นสองสีนี้ข้างบนสุดของ
อืม
palette นะคะ จริงๆเราผสมกันก็ได้นะ แบบว่า
อันนี้เราใช้แปรงของเขาเลยนะที่ให้มา
ใช่คือบอกก่อนว่าเนื้อเขาอะค่ะจะค่อนข้างมี fall out นิดนึงนะ มีมีความเป็นแป้งๆหน่อยตามสไตล์เกาหลี
เออเออเออเนี่ยเคาะก็คือฝุ่นออกมาเลยอ่ะ
กระจายแบบกรุบกริบนะ
อืมอืม แนะนำให้แบบเคาะแปรงก่อนนะ ไม่ได้แบบให้ลงบนตาเลย
แต่ว่าข้อดีของพวก eyeshadow เกาหลีอะเรารู้สึกว่าเวลาลงตาล่างแล้วมันเหมือนไม่โดนไต่ตา
อืม อ๋อใช่ มันจะแบบไม่ได้ทำให้ตาเราดูคล้ำไม่ได้ดูแบบ
ใช่มันแค่ มันทำให้ตาเราดูมีสีขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนวลๆผสมระหว่าง
อืม
Cotton กับ Peaches นะคะ ลงคู่กัน
โอเค
แล้วก็บริเวณหางตานะคะ จริงๆก็คือใช้แป้งอันเดิมเลยก็ได้เพราะว่าแต่งตาข้างเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นแบบว่า
ได้
<laughs> คนอื่นก็เปลี่ยนแปลงก็ได้นะ
อะไรสีน้ำตาลเข้มเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลงหางตานะคะ การจะลงเป็นสีน้ำตาลเข้มผสมกับ shimmer เบาๆเบาๆของเขาอะให้มันออกแบบน้ำตาลจะได้ไม่ชัดมากนะคะ
โอเค อันนี้เราจำลองว่าแบบถ้าทุกคนแต่ง
อยากเอาไปลองแต่งอะไรอย่างเงี้ย
everyday อ่ะอืม
คือด้วยความมันเป็น เออเขาเรียกว่าไงอายแชโดว์ของเกาหลีมันก็จะไม่ชัดเจนเหมือนพวกแบบงานแบบสายฝอใดๆ
อืม
แต่ว่าเราว่ามันค่อยๆ
อืม
build layer ได้ เพราะเราเอาไปแต่งจริงกับงานฟาดเราว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ
อืม เติมแบบหัวตาอย่างนี้ได้
ใช่เดี๋ยวเราเติมหัวตาด้วยนะคะ
เป็นสามเหลี่ยมตรงหัวตา
สามเหลี่ยมหัวตา สามเหลี่ยมหัวตาการจะใช้สีเอ่อเนกต้านะคะ สีข้างๆสีน้ำตาลเข้มเนี่ยแหละ เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวถ้าหัวมันเข้มมากเกินไปเดี๋ยวจะตกใจ
โอเค
เดี๋ยวจะดูหนักแน่นเกินไป
นี่คุณการอ่ะ ก่อนจะลงที่ตา เขามีการแบบแถบที่หลังมือก่อนด้วยนะ
เคลียร์ไอ้ฝุ่นออกไปอ่ะ เพราะบางทีเดี๋ยวมันร่วง
เออ ฝุ่นมันร่วง
เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบเบาๆ จริงๆเหมาะกับการแต่ง everyday มากๆอ่ะ
อืม ใช้ง่ายนะ สีใช้ง่าย
ใช่ ถ้าแบบประมาณนี้แต่งทุกวันอ่ะทำแค่นี้พอแล้วก็ลง
อืม
shimmer กลางตาไปเลย แต่ shimmer เขาอ่ะเนื้อมันค่อนข้าง fall out เยอะมากกัน
ลองใช้นิ้วอะไรเงี้ยแตะๆเออ
ใช้นิ้วนะ ขอเป็นนิ้วแล้วกันนะคะใครอยากให้มันแบบเห็นสีชัดกว่านี้ สามารถเอาพวกคอนซีลเลอร์ลงก็ได้นะ ให้มันแบบชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือคุณป่านเขากรีด liner มาแล้วเราแค่แบบทำให้มันฟุ้งขึ้นละกัน
อ่าฟุ้งขึ้น
อ่ะเบาๆกรุบกริบนะ ไม่ได้ชัดมากแบบตะโกน แต่ว่าจริงๆอ่ะเราเอาไปเพิ่ม layer สีให้มันชัดได้นะ ถ้าแบบอยากจะให้มันเป็นงานฟาดเลยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่สำหรับ palette เนี้ย
อืม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีก palette หนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Red Brown นั่นเอง
นี่ palette Red Brown นะคะ
นี่
ก็คือเป็นตลับสีชมพูของเขาเนาะ
ตัดสีชมพูอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวบอกก่อนว่าข้างเนี้ย แอบให้คุณป่านไป
อืม ลงคอนซีลเลอร์
ทาคอนซีลเลอร์มาเบาๆแล้ว
ว่าสีมันจะชัดขึ้นหรือเปล่า
ใช่
อืม
มาเดี๋ยวเรามาลงสีแรกกันนะคะ สี Fussy นะคะนี่สีชมพูอ่อนๆอันนี้ทาเป็น
อืม
base เลยนะ พอลงคอนซีลเลอร์ก่อนปุ๊บอะเนื้อสีมันชัดแทบจะไม่ต้องเติมสีเข้าไปเหมือนข้างตะกี้เลย
อืม แต่เราก็ต้องบอกก่อนด้วยว่าเรื่องของโทนสีก็สำคัญ เพราะว่าป่านอะเป็นคนผิวค่อนข้างเหลือง
อ่า
พอใช้ palette ตาที่ออกโทนแบบส้มหรือว่าเหลืองอะมันก็จะกลืนผิวมากกว่า palette ที่มีความชมพู
อ่า
อ่ามันก็เป็นเรื่องของแบบ personal ด้วยนิดนึง แต่แปรงเขานิ่มนะ
แต่แปรงจองไซมูนเขาดังอยู่แล้วนะจริงๆแล้วอะ
เออแปรงแปรงดีนะ เอาจริง
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะลงสีที่เป็นเนื้อ matte ค่อนข้างเข้มนิดนึงของ palette นะคะ
ๆ อืม
ก็คือไอ้ตรงตัวที่เขาเขียนว่าจองไซมุนนั่นแหละ
แต่ส่วนตัวเราคิดว่า Red Brown อ่ะ น่าจะบิวได้เข้มสุดแล้ว เพราะว่า Yellow Brown คือสีอ่อนมาก
ใช้ Yellow Brown จะแบบสีอ่อนมาก
เหมาะกับคนขาวจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาสีอันนี้นะคะ สีเข้มที่สุด palette ผสมกับสี
อือฮึ
shimmer เขาชื่อสีว่า Divine นะคะ ผสมกันนิดนึง เดี๋ยวลงหัวตาหน่อยเบาๆ แล้วก็เดี๋ยวเอา shimmer ลงประมาณหัวตามองข้างบนนิดนึงนะอันนี้
โอเค
shimmer นะยังไม่ใช่ไม่ใช่ glitter นะ แค่รู้สึกว่าอยากให้แบบตามันดู bright ขึ้นเฉยๆให้มันดู คนละโทนกับอีกฝั่งหนึ่งหลับตานิดนึง เดี๋ยวเราขอใช้แปรงแบบหัวพุ่มนี้นะคะ กับสีน้ำตาลเข้มของเขา
อืม
น้ำตาลเข้มเขาอ่ะจริงๆมันจะมีประกาย shimmer อมชมพูติดอยู่ เราเอามาลงหางตาเหมือนเดิมแหละ ให้มันเป็นแบบ soft liner เบาๆ
อืม
เนี่ยแค่เนี้ย ครบละ
สองข้าง ต่างกันอยู่นะ ข้างนี้คือ
คันคือ Orange Brown
Orange Brown ข้างนี้คือ Red Brown นะคะ หลังจากที่เราพรีชีพลงข้างและสีให้ดูนะคะ ก็จะเห็นชัดเลยว่าโทนสีของสอง palette ต่างกันมากเลยนะ
ต่างแบบชัดเจน
ข้างนี้ข้างนี้จะเป็นแบบพีชค่อนไปทางเหลืองๆนิดนึงอะส่วนข้างเนี้ยจะมีความแบบ
พ
ชมพู
ู
ชมพูเงิน ประกาย shimmer จะเป็นแบบขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
คือ ใช่แต่ไม่ได้คือมันไม่ได้เป็นชมพูแบบชมพูลาเวนเดอร์อะ
ส่วนตัวถ้าให้สรุปก็คือฝั่งเนี้ยแบบว่าน่าจะใช้ง่ายมากกว่าสำหรับผิวคน
ใช่ Orange Brown ใช้ง่ายกว่า
ไทย อืม ส่วน Red Brown อ่ะ ส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับคนที่ผิวขาวแบบขาวจริงๆอ่ะ
สำหรับคนไทยที่ผิวขาวจริงๆนะ
อืม
ถามว่าผิวเข้มใช้ได้ไหมใช้ได้แต่แอบใช้ยากนิดนึง
มันก็จะโดดๆนิดนึงอะไรเงี้ยเราต้องไปอัด
ใช่มันมันค่อนข้างควบคุมสียากนิดนึงสำหรับคนที่แบบไม่เคยลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อีกที่บอกก็คือ Yellow Brown อีก palette นึงนะ ก็จะมีความเป็นชมพูอมม่วงลาเวนเดอร์ไปเลยอะ
ใช่อันนั้น
มากกว่าข้างนี้
คือถ้าแบบสีผิวขาวแล้วแบบเคลียร์มากๆจริงๆอะเราว่าใช้ได้
ก็ใช้ได้ ทีนี้นอกจากสิ่งนี้ที่เป็น palette ตา อีกอันนึงที่ป่านรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆของเขาคือ contour
แล้วก็ Highlight ของเขาเนาะมีสองอัน
อืม อันนี้คือ contour อันนี้คือ Highlight นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง contour ก่อนกันนะคะ คือ contour ของเขาอะเป็นอะไรที่ เราอะชอบโทนสี
สีเขาจะเป็นสีแบบนัวๆถ้าใครเป็นแบบ feel แบบสไตล์แบบฝรั่งก็อาจจะแบบ งงๆหน่อยว่าสีมันเข้ากับเราไหมแต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการ contour ที่แบบเป็น
ธรรมชาติมากๆ
ธรรมชาติหรือแบบให้เงามันขึ้นแบบรู้สึกแค่เป็นเงาเบาๆอ่ะเรารู้สึกว่า Jung Saem Mool เขาทำมาดีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยก่อนถึงตอนนี้ก็คือเขายังแบบทำมาได้ดีมาก
อืม อย่าง palette contour นะคะ เขาก็จะให้มาพร้อมกับแปรง contour ด้วยเหมือนกัน
ๆใช่
นี่คือ contour นะคะ contour ของเขานะคะ ก็คือจะมีสีเป็น contour สีโทนสว่าง สีโทนแบบนัวๆตุ่นๆนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ contour แต่เขาเอาไว้ไล่กรอบผมไรผม
อืม เอาไว้สร้างแบบผมเงาผม
ซึ่ง เงา ผมอะไรอย่างเงี้ย
สีมันเบามากอ่ะ
สีเบามากเลยอะเหมาะกับมือใหม่นะเนี่ย
ใช่ ใช่เหมาะกับมือใหม่
ขอลองได้ไหม ขอลงสีอ่อนก่อนแล้วกันนะคะ ฝั่งนี้ แต่ถ้าคนผิวเข้มอย่างการอะก็คือบอกเลยนะว่าใช้ไม่ได้
ใช่ใช้ไม่ได้
เพราะว่ามันสว่างกว่าผิว
ใช่คือถ้าใช้อะมันจะไม่มันจะไม่ละมันจะไม่นวลแล้วมันก็จะไม่ละมุนมากเท่ากับคนผิวที่เป็นแบบขาวเหลืองหรือขาวอมชมพูอะ
มันบอกคนแบบ อืม อืม เนี่ยค่ะป่านใช้สีอ่อนสุดของเขาอะก็คือเข้มกว่าผิวป่านประมาณแบบ ไม่ถึงเฉดอะเหมือนแบบเหมือนลงแป้งสีเข้มเฉยๆอะ
เออเหมือนแบบ ใช่ลงแบบ
อยู่นั้นอันนี้สีนี้นะสีนี้เนี่ย
เหมือนเพิ่มกรอบให้หน้าเฉยๆ
เหมือนเพิ่มกรอบให้หน้าก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบ
เออ
contour แบบชัดๆอะไรเงี้ย
จริงจังอะไรอย่างเงี้ย
คือเนื้อสัมผัสเขาอะจะเป็น feel เหมือนแป้งผสมรองพื้นประมาณนั้นเลย
อืม feel แบบนิ่มๆอ่ะ
ที่มีสีอะเออ
ขอลองเนื้อหน่อยนะเออเนื้อมันนิ่มๆเหมือนแบบผสมรองพื้นแต่เป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบ
ได้อะ เหมือนแป้งผสมรองพื้นอะ
light และ clear มากๆอ่ะ
light
feel เหมือนแป้งแป้งญี่ปุ่นอ่ะเออ
เออ เออประมาณนั้นประมาณนั้น นี่เราลง contour ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขอใช้แปรงเล็กได้ไหมในการลงอันนี้อันนี้นี่สีนี้กับจมูกแล้วกัน เพื่อจะให้แบบทุกคนแบบ
เรารู้สึกว่าถ้าใครไม่ชอบจมูกที่มันชัดมากหรือเป็น feel แบบธรรมชาติเรารู้สึกว่าแบบอีแบรนด์พวกเกาหลีใดๆอะทำออกสีออกมาสวยมากเอาจริงๆสีแม้ใคร
เออ สีกลืนมากเลยนะ
ไม่แต่ฉันว่าสีมันคล้ายๆกับ บี บี ไอ เอ
เออคล้ายคล้ายคล้าย
แต่ว่าเนื้อเขาดีกว่ามาก
เนื้อดีกว่าเนื้อดีกว่า
ตามสภาพนะคะอันนั้นมันตลับและแค่ไม่ถึงสองร้อยบาทอันนี้มันก็พันกว่าเนอะ
ก็ตามราคา เฮ้ยแต่มันไล้จมูกแล้วธรรมชาติมากเลยนะเธอดูดิ
เออมีความนัว
มันแบบมันไม่เป็นปื้นเลยอะ
อ่ะไม่เป็นส้ม
มันแบบไม่ต้องระวังมือเลยอะมันแบบสามารถแบบเกลี่ยได้แบบชิวๆ
ไม่ติดส้มเลย
ไม่ติดส้มเลย
เป็นอมเทา
เออ
เป็นอมเทาที่ไม่ไม่ได้อมเทาน่ากลัวเป็นอมเทาที่ผู้ดีอ่ะ
ก็คิดดูว่าเอออาจป่านอะเป็นคนผิวค่อนข้างเหลืองที่แบบมีความเทาได้ง่ายอะ
อ่า อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือเราใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เทาเกิน
เป็นแบบ
แล้วมันก็ไม่ได้แบบส้มเกินจะทำให้มันโดดจากผิวอะทีนี้เรามาใช้อันนี้กันบ้างนะคะ
พอดิบพอดี
สีเข้ม
สีเข้มเราว่าเก็บกรอบหน้าน่าจะดี
อาจจะแบบเก็บช่วงนี้
เออช่วงแบบเนี่ยช่วงกรอบใดๆอะไรเงี้ย
ช่วงกรอบไรผม เออแบบเฉพาะจุดเนาะพอใช้มันก็จะชัดขึ้นค่ะสีเข้มแต่ก็ยังไม่ได้ชัดตะโกนนะ
อืม แต่เราว่ามันเข้ากับแปรงเขามากเลยนะมันเข้ามันเข้ามือแบบ
เออใช่มันเข้าข้อมืออะเอ้ยมันมันเหมือนแบบหน้าเรามีเงาอะ
อ่าใช่
มันจะไม่เหมือนที่เราแบบไปลงพวก bronzer ที่มันออกแบบส
ออกอม้ส้มอะไรอย่างเงี้ย
มๆอะไรเงี้ยไม่มันเหมือนแบบ หน้ามีเงา มีกรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ตะโกนนะ
ใช่ แต่ต้องดูโทนดีๆนะถ้าคนผิวเข้มประมาณกลางมันก็ยังขึ้นไม่ได้นะ
เออไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นคนแบบ
พอมันพอมันไปอยู่บนผิวกันนะมันจะเป็นเหมือนแบบเงาเทาๆที่
เฮ้ยแต่คนผิวประมาณป่านคือป่านก็ไม่ได้เป็นคนขาวแบบขาวมากนะเพราะว่าแบบกลางๆอ่ะก็รู้สึกว่าใช้ได้
ใช้ได้
มันก็จะทำให้กรอบหน้าแบบชัดขึ้นเนอะเอาจริงๆเรารู้สึกว่าก็ palette นี้ก็เป็นอย่าง palette ที่แบบจริงๆน่าสนใจนะ คือเราว่ามันมันมีไม่กี่แบรนด์อะที่ที่แบบทำสีโทนนี้ออกมา
จริง คือจริงๆบอกก่อนว่ามันจะมีคนที่เคยทำแบบนี้มาก่อนคือเควินโอควานที่ไม่มีขายในเมืองไทยเลย
เออมันไม่มีขายในเมืองไทยแล้วอืม
หายากมา กไม่เคยเข้าไทยเลยแต่ใครยากมากแต่ว่าอันเนี้ยจองซามูนอ่ะเขาทำสีพวกแบบ
อืม
contour ที่เป็น contour จริงๆอ่ะออกอมเทาออกมาได้ดีมากแล้วมันเหมาะกับคนเอ้ยเขาไม่ได้บอกคนไทยหรอกเหมาะคนเอเชียละกันถ้าจะบอกว่าเหมาะคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เชิงเพราะว่าถ้าผิวประมาณฉันมันก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
ได้ดีมากอืม อืม เอออ่ะ
feel ไหม
อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้คือ palette highlight นะคะ
ของจองซามุน
นี่ บอกก่อนนะคะว่า palette highlight อะค่ะ เขาจะมีทั้งหมด สาม สี สีนี้ที่เราเห็นขาวๆนี้ อย่าคิดว่ามันขาวนะ
มันขาวนะ
พอลงบนผิวแล้วมันเป็นประกายชมพูเลย
พู แบบ ชมพู
เออส่วนด้านนี้นะคะที่เห็นว่าเฮ้ยมันดูเข้มหน่อยแต่ลงบนผิวแล้วสวยมาก
มันเป็นแบบไฮไลท์แบบมันล้ำมาเหลือที่สวยอ่ะ
เออเป็นแบบออกขาวขาวแชมเปญแชมเปญอะ
อ่าเป็นสีแชมเปญ
เออเอามาทาตาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นออกแบบค่อนข้างจะแบบทองนิดนึงแต่ไม่มาก
ทอง เราว่ามันติ่งไปทางพีชเบาๆนิดนึงแบบไม่ได้หนักมาก
เออพีชพีชประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ ลองลงให้ดูแล้วกัน อ่ะ อันนี้เราลองใช้แปรงของเขาก่อน
เขาก็มีแถมแปรงไฮไลท์เฮ้ยช่วงนี้ดีนะถ้าใครซื้อช่วงเนี้ยซึ่งแบบคลิปเราออกไปคือเขาแถมอยู่เปล่าไม่รู้นะ
แถมแถมเขาแถมถึง ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไม่แต่เขาก็บอก
แถมถึงตุลาปะ
ตุลาเออ
หรือหรือสามเอ็ดกรกฎาคมถ้าจำไม่ผิด
สามเอ็ดกรกฎาหรือเปล่าคะคุณตุลานี่คือสองเดือน
อ๋อเหรอ ไม่แน่ใจ ไปดูที่เคาน์เตอร์รีบไปซื้อก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราขอลงสีสีนี้ก่อน อุ้ย สีนี้ก่อนนะคะ ตรงประมาณแบบ
ส
จมูก จมูก
ี
เนี่ย ก็คือพุ่งนะ เห็นไหมจมูกฉันพุ่งนะ
มีความแบบเบาๆไม่แบบไม่เอะอะ
อืม มันเป็นแบบ มันแทบจะ มันขาวอะมันค่อนไปแบบขาว
ถ้า
ขาวอมทองนิดๆอะอธิบายไม่ถูก
เรายังรู้สึกว่ามันแบบไม่เหมาะคนผิวเข้ม
เออ ลองไหมล่ะ
ไม่
<laughs> ไหนลอง
แต่ถ้าลองกับมือได้
อ่ะลองสวอชให้ดู นี่ เฮ้ย มันก็ขาวประกายมุกอยู่
ได้แต่ว่าถ้าไม่แต่งหน้าเลยอ่ะไม่ได้
อ่ะอันนี้ทางนี้ อันนี้มันจะออกชมพูเลยเห็นปะ
อ่ะใช่เห็นปะอ่ะเห็นไหม
อันนี้เทียบคนผิวเข้มเนาะ
สี คือถ้าเป็นคนผิวเข้มประมาณการซึ่งการเป็นคนผิวแบบเข้มไปทางอมแดงๆนิดนึงอ่ะ ก็คือจะ รู้สึกว่ามัน light มากจริงๆ
อืม
มัน light มาก
อืม
แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ต้องแต่งหน้า
อืม
ถ้าไม่แต่งหน้าคือบนนี้คือไม่ธรรมชาติเลย
อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้สีนี้ก่อนนะคะ นี่ ตรงนี้
เบาๆ
เบาๆ เฮ้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือชัดนะตะโกนนะเธอดู ฉันจะให้เธอดูมันตะโกนนะ
อ่ะมีความ ฉันว่าเม็ดมันแอบใหญ่อยู่นิดนึงนะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เม็ด shimmer เขาเออเม็ด shimmer แอบใหญ่นิดนึง
เม็ดอันเนี้ย อันเนี้ยใหญ่
แต่เป็นใหญ่ที่แบบก็ยังเป็นดูเกาหลีอ่ะไม่ได้ดูแบบเอะอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ประมาณนี้ ถ้าว่าสองสีเนี้ยใช้ง่ายอยู่
สองสีนี้ใช้ง่าย
สำหรับแบบเออสองสีนี้ใช้ง่ายอยู่
แต่ฉันชอบสีแรกนะ
อ่ะ เราจะมาลองสีแรกกันนะคะ ที่ทุกคน คือพอลงบนผิวแล้วอะมันจะติดประกายชมพูเลย
อืม
ซึ่งป่านก็เลยจะเอามาปัดหน้าแก้มแทน เห็นปะ
อ่ะ
แก้มชมพูเลยค่ะ ประมาณนี้
อ่ะมันก็จะมีความเงาขึ้นมา
ก็เรียกว่าเป็น highlight ที่แบบสีค่อนไปทางแบบ ขาวอมชมพูนิดนึง
อืมขาวอมชมพูแหละ
แล้วก็โทนสีให้มาค่อนข้างครอบคลุมสำหรับใครที่แบบอยากได้สี Highlight ที่แบบ
ใช่ เรา เราแค่รู้สึกว่าสีมันมันไม่ได้ฝ่อจ๋าแค่นั้นเองมันมีความเอเชียอยู่นิดนึง
เออเออเออมันจะมีทั้งแบบ ใช่ มันมีความทั้งแบบเออเป็น Highlight โทนประกายทองด้วย แล้วก็มีโทน
อมชมพูด้วย
ชมพูให้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ครบครันดีเหมือนกันนะ
ใช่ก็คุ้มค่านะคะสำหรับราคาแค่แบบพันไม่ถึงสองพันได้
เออ
ได้สามอันแล้วก็แบบมันใช้ได้จริงอ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะคะว่า เอ้ย คอลเลคชันนี้ของ Jung Saem Mool เป็นยังไงในความเห็นของการแล้วก็ป่านเนาะ
อืม
อ่ะ เริ่มจากเนื้อก่อน เนื้อสัมผัส
เนื้อสัมผัส
eyeshadow เป็นยังไง
เราว่ายังมีความเป็นแป้งอยู่ มีความแบบเป็นฝุ่น
อืม
มีความแบบ fall out เยอะ แต่ว่าสีเขาอะชัดแล้วก็สวยละมุน
อืม
เงาเกลี่ยง่ายแล้วกันใช้ได้จริงสำหรับมือใหม่แล้วว่าแบบคุ้ม
อืม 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 ส่วนตัวถ้าให้เทียบระหว่างสอง palette ถ้าเอา play safe เลย เราแนะนำ Orange Brown
เหมือนกัน Orange Brown ใช้ง่าย
อืมใช้ง่ายสุดแล้ว
เพราะว่าจากสีที่ลองของคุณป่านก็คือ Red Brown แอบใช้ยากนิดนึง
อืม อืม
ถ้าแบบใครผิวเข้มมากมันอาจจะมีความแบบลอยออกมาจาก
อ่าลอยมาจากผิว
ผิวได้
แต่ว่าเราเราว่าเนื้อเขาก็ดีนะ คือไม่ได้แบบเนื้อไม่ได้แบบ fall out จนแบบ
มันไม่ได้เป็น fall out ที่แย่เหมือนพอพอมันกระเด็นออกปุ๊บอะเนื้อสีจริงๆเขาก็ยังอยู่แต่ว่าว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าพอมันเหลือเนื้อสีเท่านั้นนะมันทำให้มันบิวง่าย
เออ
แล้วก็โอกาสพลาดมันน้อยสำหรับคนที่จะแต่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีบางอันอะ
อืม อืม
fall out ไม่มีเลย มันมีข้อดีนะคะ แต่ว่าข้อเสียมันคือ ถ้าสมมติว่าแปะลงบนตาปุ๊บอะแล้วคือใหม่จริงๆอะก็คือถ้าเกลี่ยไม่ทันแม่งก็จะเป็นป๊อกอยู่อย่างนั้นอะเข้าใจไหม
อืม เออเออ อันนี้เราว่าเหมาะกับคนที่ใช้แบบ everyday นะ เหมาะมากง่ายมาก
ใช่แบบรีบๆอะหนึ่งสองสามออกงานได้เลย
อืม แล้วก็ส่วนตาป่านชอบเนื้อ glitter ของเขา นี่รู้สึกว่าพอเข้ากล้องแล้วมันดูเป็นแบบเป็นน้ำอ่ะ มันมีความแบบประกายอ่ะ
เรารู้สึกว่าเขา เขาอยู่ในกล้องสวยแต่แต่ส่วนตัวนี้ก็แอบเฉยๆกับสี
เออ
shimmer แต่ว่ามันเป็น shimmer แบบเกาหลีอะที่แบบ
อืมอืมอืม
มีความแบบเงาเงาเหมือนน้ำแหละเหมือนที่คุณป่านบอก
เออประมาณนั้นนะคะ อ่า ในส่วนของ palette contour การว่า
contour ชอบเนื้อเนื้อสัมผัสดีมาก เนื้อสัมผัสมันนิ่ม
เนื้อเหมือนแป้งอะ
เนื้อมัน
อย่างที่บอกอะเปิดแป้งผสมรองพื้นอะ
feel มันเหมือนเออเหมือนแป้งผสมรองพื้นแบบพวก
เหมือน press powder
ไม่เรารู้สึกว่าเหมือนแป้งผสมรองพื้นสัญชาติญี่ปุ่นมากกว่า
อ๋อโอเค เออเออ
เออแต่ว่าสีมันค่อนข้าง light นิดนึง อาจจะใช้ง่ายสำหรับคนไทยที่ขาวอืมถ้าไม่เข้มได้เลย
อืม อืม
ถ้ามีคนติ่งเทามากๆก็อาจจะต้องดูอีกทีนึงอะว่าแบบใช้ได้ไหม
อืม
บางสีอะมันสวยจริงแหละ แต่ว่าบางทีมันก็มีความเทามากของเขาหน่อย
อืม ก็ไปลองเล่นดูนะคะ Highlight เป็นไง
Highlight สว่างดี สว่าง สว่าง เรารู้สึกว่ามันสว่าง เม็ด shimmer ใหญ่นิดนึง
อืม
นิดนึงไม่ได้แบบมากมาย แต่ว่าสีโอเคแหละว่ามันเอาไปใช้จริงได้สำหรับเราเรารู้สึกว่าเรายังรู้สึกต้องเอาไปผสมอยู่ แต่ว่าถ้าสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ต้องก็ได้ในความรู้สึกนะ
อืม Highlight ในมุมมองของป่านมันก็รู้สึกว่าเป็น Highlight ที่ชัดนะ
ชัด
ตะโกน เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าความดีคือเขาให้โทนสีมาค่อนข้างครอบคลุม
อ่าใช่มันครบ
เออมันมีทั้งแบบชมพูทั้งแชมเปญทั้งแบบออกพีชอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ว่าแบบถ้าใครยังไม่มี
อ่าใช่ออกพีชไปเลย
Highlight เลยอะ
อืมน่าสนใจ
แล้วอยากลองใช้ไฮไลท์ก็โอเค
โอเคน่าสนใจอยู่ไปลองเล่นก่อนว่ามันใช้กับเราได้จริงๆไหมอืมแต่ถ้าคนเป็นคนผิวขาวหรือประมาณคุณป่านอะใช้ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะคะ
อืม โอเคค่ะอ่ะถ้าสมมุติว่าจะต้องให้เลือกสักหนึ่ง palette ของคอลเลกชันนี้คุณการเลือกอะไรคะ
น่าจะเป็น eyeshadow เพราะว่าแบบใจอยากได้ eyeshadow ตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงซื้อ eyeshadow มาก็ยังเชียร์อยู่ว่า eyeshadow ดีมากนะคะในเรื่องการหนึ่งจัดสีแหละเขาจะสีมาใช้ง่ายมากจริงมือใหม่ใช้ได้ได้ตั้งแต่
อืม
everyday จนถึงออกงานใช้ได้จริงๆคุ้มนะคะ
อืม ส่วนตัวป่านป่านชอบจริงๆป่านชอบ contour นะเพราะป่านรู้สึกว่าคือด้วยความที่ป่านอ่ะเป็นคนผิวแบบเหลืองมากคือแบบ
อ่า อืม
คืออาจจะค่อนข้างขาวไปในทางเหลืองอ่ะเหลืองจัดๆอ่ะ
อ่า
บางที contour ที่มันมีขายทั่วไปอ่ะสีเขาค่อนข้างติดส้มพอมาลงที่ผิวเรามันเลยดูแบบปลอมๆอ่ะเธอนึกออกไหม
อ่ามันจะมีความส้ม มันจะรู้สึกเหมือนเราแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหน้าบ่มแดดมากเกินไป
เออบางเกินไปมันจะแบบมันจะทำให้ดูหน้าเราดูแบบหมองๆอะไรแบบเนี้ย
ใช่จะดูแบบไม่ได้ดูเป็นมิติธรรมชาติจะดูแบบตั้งใจ
อืม เราก็เลยชอบ contour เขาเพราะเรารู้สึกว่าเขาทำสีออกมาได้ธรรมชาติมากเลย
เออสีมันนวลนะคะ
โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปเปิดถุง Jung Saem Mool นะคะแล้วก็ใช้จริงรีวิวให้ดูจริงๆอืม
ใช่ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่า น้องเพิ่งออกมาแล้วก็มีหลายคนสนใจแหละใน palette นี้แต่ก็แบบยังคิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมก็ไปลองเล่นกันดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆเราก็ยังเชียร์
อืม
eyeshadow อยู่เหมือนเดิม
โอเคค่ะวันนี้ป่านกับการไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ